ท่านรัชพลภูรพันธ์นะคะท่านนายอำเภอต้องมาคุยกันทุกวัน ต้องให้พ่องานมาคุยกันทุกวันนะคะ นายอำเภออมยิ้มเลยออฟพาขึ้นทุกวันเลย <laughs> อยากให้ท่านได้พูดคุยค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าผู้ประกอบการเองก็ดี กลุ่มชาติพันธุ์เองก็ดี หรือว่า คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงท่านปุ๊บจะรีบตามมาเวทีกลางค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่าน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่รักนะครับ วันนี้มีท่านสจ มาด้วย
ค่ะ
วันนี้เป็นงานกระท้อนวันที่2ของพวกเรานะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกก็ได้รับความสุขสนุกสนานนะ วันนี้เป็นวันที่2ซึ่ง ผมได้ให้ กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ได้มาแสดงออกในแต่ละวัน บางวันก็2คณะ บางวันก็1คณะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าเขาพร้อมไหมที่เราจัดให้เขา วันนี้ก็จะมี1คณะ เป็นของพี่น้อง
ทะเลชุบศรค่ะ
กองยาวทะเลชุบศร
ค่ะ
คณะนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย เกิดจากที่ผมได้ไป ดูงานท่านกำนันกบ ทำอะไรกันสักอย่างที่นั่นหมายว่าทำกิจกรรมนะ อยากให้นายอำเภอไปเห็น ก็ไปเห็นว่าความรู้ความสามารถของคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
คุณพี่คุณลุงทั้งหลายคุณป้าทั้งหลายเนี่ย มันสมควรที่จะไปโชว์ในที่รวมนะที่รวม ผมก็เลยได้พูดคุยแล้วก็คิดว่าอ่ะ มาลองที่ งานกระท้อนของเราสิปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ปีนี้ก็ต่อเนื่องครับ เพราะว่าปีที่แล้วมาก็สนุกสนาน
เสียงตอบรับดีมากค่ะ
ปีนี้เราจะสนุกสนานเหมือนปีที่แล้วไหมครับ ถ้าสนุกสนานเหมือนปีที่แล้วปรบมือดังๆก่อนเลย ครับ เดินมา คุณป้าบอกว่าคุณพี่บอกว่าโอ้ยนอนไม่หลับเลยเขานัด4 โมงเย็นพากันมาตั้งแต่บ่าย 2มาทั้งนั้นแต่ว่ารายการแสดงผมให้กำหนด 18:30 น. 6 โมงครึ่ง
ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นมากมายที่เราซ้อมกันมา แต่ถ้าเรามาแสดงเร็วเกินไปก็จะ คล้ายๆกับภาษาบ้านๆคือเสียของ <laughs> คือเราซ้อมกันมานะก็เลยอยากให้ช้าไปนิดหนึ่งแต่ยังไงแล้วแต่เราเห็นปีที่แล้วประสบความสำเร็จ เราขอให้ท่าน แสดงแบบเต็มที่กว่าเดิม ถ้าท่านเอาจำนวนเพลงเป็นตัวตั้งเนี่ย ปีนี้ผมบอกว่าเอา5เพลงเป็นตัวตั้ง ถ้านับเพลงนะ เพราะมา3เพลงแป๊บเดียวจบ เพลงหนึ่ง3 นาที
กำลังติดลมใช่ไหมคะใช่
กำลังติดลม เมื่อคืนก็เลยบอกปรับแล้ว ให้น้องๆเจ้าหน้าที่เพื่อประสานกลุ่ม วันนี้มากี่เพลงครับคุณป้าคุณพี่ มากี่เพลงวันนี้
10 เพลง
10 เพลง โอเค
ไม่ไม่ไล่ไม่เลิกนะคะ
เดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านผมนี่พร้อมที่จะรำด้วยนะให้กำลังใจ วันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลไหนมาบ้าง ดอนโบ ไหนปรบมือซิดอนโบ สี่คลอง สี่คลอง
ยกมือแล้วค่ะยกมือด้านหลังค่ะ
ท้ายตลาดมาไหมท้ายตลาด
ท้ายตลาด
ทะเลชุบสอน โอเค วันนี้ทะเลชุบสอนทั้งฝ่ายปกครองท้องที่และท้องถิ่น ในฐานะที่เป็นเจ้าของรายการแสดง นั้นก็ขอให้พวกเราสนุกสนานนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่กับพวกเราตลอดจนเสร็จสิ้น แล้วก็ขอบคุณทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เราได้มาร่วมกัน นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านจะมี3วันนะท่านนะ1วันที่มาให้กำลังใจ ท่านต้องมาให้ครบบอกกันไปตามตำบลต่างๆเพราะผมไปได้ยินมาว่าท่านแบ่งงานกัน วันกลุ่มหนึ่งมาวันให้กำลังใจ กลุ่มหนึ่งมาวัน เปิดงานกลุ่มหนึ่งมาวันแสดงของชมรมไม่ใช่นะท่านนะ มาครบทุกทั้ง3วัน ยกเว้นวันเปิดให้มาตำบลละ15แต่วันให้กำลังใจ กับ วันรายการแสดงของเรามาเต็มมาเต็มเดี๋ยวตอนเลิกผมจะถ่ายรูปด้วยของแต่ละตำบลนะ
เช็คชื่อเช็คชื่อค่ะ
เพราะนั้นห้ามหนี
ค่ะ เช็คชื่อ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ แต่ว่าท่านนายอำเภอน่ารักมากๆเลยนะคะท่านบอกว่าอยากให้ร่วมสนุกกันจริงๆนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเวทีหนึ่งที่เราได้ให้ทุกท่านแล้วก็ทุกกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงหน่วยงานต่างๆได้แสดงออกแล้วก็มีเวทีในการที่จะร่วมสนุกกันต้องบอกก่อนว่างานเทศกาล ของดีเมืองลพบุรีกระท้อนหวานของเราเนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานที่หลายคนตั้งตารอนะคะ แม่ๆพร้อมกันหรือยังคะ พอพร้อมหนูเชื่อนะเพราะว่าลงกันมาหนูต้องรีบตามลงมาเลยนะ <laughs> กลัวจะลำกันก่อน <laughs> ต้องอุบก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตแนะนำกับทีมงานการแสดงชุดรำกองยาวประยุกต์ชมรมผู้สูงอายุตำบลทะเลชุบศรกันก่อนนะคะ โอ้โหเป็นที่น่าภาคภูมิใจเหมือนที่ท่านนายอำเภอบอกและอีกอย่างหนึ่งก็ได้รับรางวัลด้วยปีนี้กลับมาพร้อมรางวัลนะคะกับรางวัลรับใบเกียรติคุณดีเด่นจากสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะสาขาชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งด้วยโอ้โหเป็นรางวัลการันตีและก่อตั้งนานถึงเขาเรียกว่ายาวนานเหมือนกันนะตั้งแต่ปี57นะคะแล้วก็สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ ยาดมยารมยาหม่องพกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่อ๋ออ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญขึ้นมาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเสียงปรบมือก่อนนะคะ มาเซ็ตเครื่องกันก่อนนะคะในช่วงเวลานี้นะคะประจำที่ได้เลยนะคะฝีกองค่ะฝีกอง